Ark the Legend ตอนที่ 114 สิ่งที่ต้องจ่าย ทั้งกลุ่มทันบนต่างก็กล่าวคำมั่นต่อกัน ก่อนหน้านี้เป็นพวกเขาที่ได้แต่ตั้งรับชายสีแดงจนได้รับความเสียหายกันไปมาก สำหรับ ARK เองก็เช่นกัน เพราะช่วงเวลาที่อยู่แต่ในซอเทนดาน จีเวลและดุ๊กไม่อาจจะเป็นคู่ต่อสู้ให้เขาได้อีก ดังนั้นแล้ว ARK จึงเกิดความมั่นใจจนเกินเหตุ เมื่อพบชายสีแดงแล้วจึงเข้าต่อสู้ด้วยความที่ยิ่งทะนง หนทางมีอีกยาวไกล ไม่รู้หรอกนะว่าหมอนั่นคิดจะทำอะไร แต่ชัดเจนแล้วว่าอนาคตคงจะได้เจอกันอีก เมื่อถึงตอนนั้นเราจะพัฒนาฝีมือมากขึ้น ให้พอจะต่อสู้กับหมอนั่นได้ เป้าหมายในความแข็งแกร่งของ ARK ตอนนี้คือชายสีแดง สิ่งสำคัญคือการฝึกฝนให้หนักยิ่งขึ้นเพื่อบรรลุเป้าหมาย ลาลิเอเต้เองก็ตัดสินใจอยู่ที่ป้อมปราการฮามานต่อ เธอเป็นพนักงานออฟฟิศ ดังนั้นแล้วการเล่นเกมไปพร้อมๆกับ ARK ให้ตรงเวลากันนั้น จึงค่อนข้างจะทำให้เธอเหนื่อยเอาเรื่อง แม้จะรู้สึกเสียดายอยู่บ้าง แต่เธอก็ไม่อาจจะอยู่ร่วมกับ ARK ไปตลอดได้ ถ้าหากเราอยู่กับพวกพี่ชายกลุ่มทันบนแทน แบบนั้นก็คงจะมีโอกาสได้เจอกันอีก หนึ่งในบุคคลที่ยังตัดสินใจไม่ได้ก็คือบุ๊กซิล กลับเป็น ARK ที่ทำให้เรื่องราวจบสิ้นโดยเร็ว หลังภารกิจเสร็จสิ้นแล้ว ARK ได้มุ่งหน้าไปยังห้องทดลองของมาคาโร่โดยทันที มิติตอนนี้เกิดความเสถียรภาพแล้ว ภาพลวงตาตอนนี้กลับคืนสู่ภาวะปกติ และนั่นก็เป็นจุดเปลี่ยนการเงินของ ARK ครั้งใหญ่ ในท้ายที่สุดเขาได้รับทั้ง potion และม้วนคัมภีร์จำนวนมากมาไว้ในครอบครอง เขาพบ potion ระดับสูงนับ 200 ขวด และม้วนคัมภีร์อีกกว่า 150 แน่นอนแล้วว่าพวกมันจะกลับกลายเป็นไอเทมสำหรับวางจำหน่ายที่ร้านค้าครบวงจร ARK แต่ว่ากับไอเทมระดับสูงเหล่านี้มันมีข้อจำกัดในเรื่องเลเวลสำหรับใช้ โดยขั้นต่ำก็อยู่ที่ระดับ 200 ขึ้นไป ผู้เล่นปกติแถวหมู่บ้านแลนเซลต่างก็เลเวลประมาณ 100 เพราะงั้นพวกมันไม่อาจจะวางขายได้ถึงแม้ลดราคาสักครึ่งหนึ่งก็ตาม ดังนั้นแล้ว ARK จึงปล่อยให้บุ๊กซิลทำการค้าอยู่ที่ป้อมปราการฮามาน ตอนนี้ผู้เล่นมากหน้าหลายตาต่างหลั่งไหลมายังป้อมปราการฮามานเมื่อซอไทดานปรากฏขึ้นในโลกกลาง พวกเขาต่างเป็นผู้เล่นเลเวลสูงกันทั้งสิ้น การที่จะเดินทางในดีเวอร์ได้ก็จำเป็นจะต้องมีสิ่งของที่เลเวลเหมาะสม ดังนั้นแล้วเขาจึงสามารถขายได้ในราคาที่สูงกว่าสักเล็กน้อยกับพวกผู้เลเวลสูง ท้ายที่สุดบุ๊กซิลที่อิจฉาเพราะ ARK ได้รับไอเทมจำนวนมากมาก็เริ่มจะพึงพอใจที่ขายพวกมันให้กับ ARK อัตราส่วนแบ่งที่เขาจะได้รับจากการขายสินค้าให้ ARK คือ 10% ในอดีตเขาเคยมีปัญหากับบุ๊กซิล แต่ซอเทนดานก็ไม่อาจจะกลับคืนสู่โลกกลางได้หากปราศจากซึ่งม้วนคัมภีร์ในประเทศ ดังนั้นแล้ว ARK จึงคิดอ่านส่วนนี้เป็นผลงานครั้งใหญ่ให้กับอีกฝ่าย นับได้ว่าเป็นความใจกว้างอย่างยิ่งของ ARK แล้วที่มอบส่วนแบ่งมากมายให้ขนาดนี้ ไม่ช้าเหรียญทองหลายพันเหรียญทองก็จะตกอยู่ในมือเรา หากทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี เพียงแค่การขายสิ่งของทั่วไปตอนนี้ ARK ก็ได้รับมาแล้ว 900 เหรียญทอง อีกทั้งมันยังมีอาวุธที่เป็นส่วนเกินจากการทำการค้ากับเผ่าบารัน และยังคงมีไอเทมของพวกจีเวลอีกกว่า 20 ชิ้น ตอนนี้บุ๊กซิลกำลังจำหน่าย potion และม้วนคัมภีร์อยู่ มูลค่าประมาณน่าจะอยู่ราวๆ 5,000 ถึง 6,000 เหรียญทอง นับว่าเป็นจำนวนเงินที่มหาศาลทัดเทียมกันกับจำนวนเงินที่เขาได้รับทั้งหมดในช่วงปีแรกของการเล่นเกมเลย ตอนนี้ที่เหลือก็แค่ขายให้หมด ถ้าทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ค่าเช่าบ้านส่วนที่เหลือก็ไม่น่าจะห่วงละ เพราะเหตุนี้แล้ว ARK จึงรู้สึกคล้ายกับได้แบ่งเบาภาระไปมหาศาล เหมือนที่ได้คิดไว้ ภารกิจของมาการโร่นำพามาซึ่งเงินจำนวนมาก เพียงแค่หนึ่งภารกิจเขาก็ได้รับเหรียญทองจำนวนหลายพัน และมันยังไม่ได้จบเพียงเท่านี้ ยังคงมีสิ่งตอบแทนจากสมาคมเวทมนต์ที่เขายังไม่ได้รับอีก นั่นก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไม ARK จึงมายังกิรัน <laughs> ตอนนี้ก็ได้เวลามาเก็บเกี่ยวรางวัลตอบแทนภารกิจเจ้าปัญหากันละ ตัดฉากครับ ยินดีต้อนรับ ARK พวกเรากำลังรออยู่เลย ชานเน่นออกมาต้อนรับเขาโดยทันทีเมื่อเข้ามายังสมาคมเวทมนต์ ชานเน่นเชิญ ARK ไปยังห้องรับรองพร้อมทั้งมองดูด้วยสายตาที่คาดหวัง ตอนข้าตรวจสอบดวงชะตาเมื่อเช้านี้ ก็พบว่าบุคคลที่ข้ากำลังรอคอยจะมาเยือน ดังนั้นแล้วข้าก็รู้สึกคล้ายกับว่าข้านั้นรู้สึกถึงเจ้าได้ ถูกต้อง ข้ายินดีนะที่จะได้รับข่าวดีจากเจ้า เพราะสีหน้าของเจ้านั้นดูกระจ่างชัดเลยทีเดียว สมกับเป็นผู้ที่มีเวทมนต์จริงๆนะครับ ARK เผยรอยยิ้มขณะที่นำเอาหนังสือหลายเล่มที่รวบรวมมาจากห้องทดลอง พวกมันมีอยู่ราว 200 เล่มเห็นจะได้ 150 ในนั้นมีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับโลกใต้พิภพที่มาคาโร่หยิบยืมไปจากสมาคมเวทมนต์ ส่วนที่เหลืออีก 50 เล่มก็คือผลงานการค้นคว้าและวิจัย ARK พิจารณาพวกมันไม่ต่างจากขยะเพราะว่าไม่สามารถจะขายได้ แต่ว่าชาเน่นกลับมองมันเป็นขุมทรัพย์ โอ้โห เจ้าทำได้ เจ้าทำได้แล้ว ดังคาด ชาเน่นเอ่ยชมไม่หยุดปากจนแทบจะน้ำลายไหลเพราะเห็นกองไอเทมตรงหน้า จริงด้วย มาการโร่นำพวกมันเหล่านี้ไปไว้ที่ไหนมานะ ARK เริ่มอธิบายเรื่องราวให้กับชาเน่นได้รับฟังเมื่อโดนสอบถาม ชาเน่นก็ถอนหายใจออกหลังจากได้ยินว่ามาการโร่ตายแล้ว น่าเสียดาย มาการโร่ที่พวกเราจำได้นั้นเป็นคนใจกว้างคนหนึ่งเลยทีเดียว น่าเศร้านักที่นิสัยของเขาออกจะประหลาดไปบ้าง ตามข้อมูลที่เขาค้นคว้าวิจัยมา เขาคิดจะนำโลกใต้พิภพกลับคืนสู่โลกกลาง แต่แล้วกลับทำผิดพลาดจนเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้นอย่างนั้นสินะ ขอบคุณเจ้ามาก ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ชาเน่นพลันโบกมือให้ก่อนที่จะกล่าวต่อ สมาคมเวทมนต์หยุดนิ่งมาเป็นเวลานาน แต่ตอนนี้ด้วยผลงานในการค้นคว้าวิจัยที่ได้รับมา สมาคมเวทมนต์จะได้กลับมามีศักยภาพอีกครั้ง สมาคมเวทมนต์จะกู้คืนเกียรติยศที่สูญเสียไปกลับมา ในฐานะตัวแทนของสมาคมเวทมนต์แล้วข้าขอขอบคุณเจ้าเป็นอย่างมาก Silver Arrow และจดหมายเคลื่อนย้ายที่สมาคมเวทมนต์ได้จัดทำขึ้น ทั้งหมดมีพื้นฐานมาจากแบบร่างของมาการโร หลังจากที่อัจฉริยะคนนั้นได้หายตัวไป เทคโนโลยีของ Silver Arrow และจดหมายเคลื่อนย้ายจึงได้ถูกปล่อยทิ้งไว้ครึ่งๆกลางๆ จนสมาคมเวทมนต์ต้องหยุดชะงักไปพักใหญ่ แต่ว่าตอนนี้สมาคมเวทมนต์สามารถใช้ผลงานการค้นคว้าวิจัยของมาการโรเพื่อนำมาเติมเต็มภูมิความรู้ที่ขาดหายไปได้ พวกเขาจะสามารถจัดทำ potion และม้วนคัมภีร์ชนิดใหม่ได้ ARK ตอนนี้มองชันเน่นอย่างคาดหวังในระหว่างที่ยังคงสนทนาไปด้วย ผลงานการค้นคว้าวิจัยนับว่าส่งผลอย่างใหญ่หลวงต่อสมาคมเวทมนต์ เพราะอย่างนั้นรางวัลที่เขาจะได้รับก็สมควรจะใหญ่ขึ้นตามไปด้วย นับว่าโชคยังดีว่าในท้ายที่สุดแล้วชานเน่นก็คล้ายกับนึกขึ้นได้ขณะที่หยุดพูดกล่าวและเอ่ยถึงสิ่งที่ ARK ต้องการจะได้ยิน มาถึงตอนนี้ก็ได้เวลาในการส่งมอบสิ่งตอบแทนต่อผู้มีพระคุณของสมาคมเวทมนต์ ได้โปรดรับสิ่งนี้เอาไว้ ชานเน่นยื่นม้วนคัมภีร์ออกมาให้ม้วนหนึ่ง นี่มันคืออะไร เป็นหนังสือรับรองให้มีผลเป็นสมาชิกของสมาคมเวทมนต์โดยที่มีแกรนด์มาสเตอร์ของสมาคมให้การรองรับ ท่าน ได้ยอมรับให้เจ้าเป็นสมาชิกของสมาคมเวทมนต์อย่างเต็มตัวเมื่อภารกิจสำเร็จ ข้ากล้าจะกล่าวเลยว่าสิ่งนี้นั้นนับเป็นสิทธิพิเศษ ARK รับม้วนคัมภีร์ออกมาในขณะที่หน้าต่างข้อมูลปรากฏ ติ้ง ท่านได้รับฉายาสมาชิกสมาคมเวทมนต์จากแกรนด์มาสเตอร์ของสมาคม เพราะความบากบั่นที่ท่านทำเพื่อสมาคมเวทมนต์ตอนนี้จึงทำให้ท่านได้รับการยอมรับเป็นสมาชิก สมาคมเวทมนต์นั้นมีอิทธิพลไปทั่วทั้งทวีป ด้วยการเป็นสมาชิกเต็มตัว จะสามารถนำพามาซึ่งชื่อเสียงและความชื่นชมจากผู้คน เกียรติยศนี้สามารถทำให้ท่านได้รับการอำนวยความสะดวกอันหลากหลายจากสมาคมเวทมนต์ โบนัสจากฉายา ทุกค่าสถานะเพิ่มขึ้น 5 หน่วย ความสัมพันธ์กับสมาคมเวทมนต์เพิ่มขึ้น 200 ชื่อเสียงเพิ่มขึ้น 300 ได้รับทั้งคลังพัสดุและห้องทดลอง อีกทั้งยังมีส่วนลดให้กับไอเทมทางเวทมนต์อีกหลายชนิด หากว่าเป็นนักเวทก็นับว่าน่าตื่นตะลึงแล้ว ทว่า ARK หาได้ใช่ผู้ที่สนใจในเวทมนต์ไม่ โบนัสค่าสถานะบวก 5 นับว่าดีก็จริงอยู่ ผลตอบแทนจากฉายาก็ดีไม่น้อย แต่มันก็ไม่น่าพึงพอใจนักถ้าหากว่านำไปเทียบกับปัญหาอันยากลำบากทั้งหมดที่เขาได้ฝ่าฟันมา ARK ต้องการรางวัลที่เป็นชิ้นเป็นอันมากกว่าที่กล่าวมากกว่านี้ กล่าวตามตรงแล้ว เขาต้องการเป็นเหรียญทองที่จับต้องได้มากกว่า มีเท่านี้เหรอครับ โอ้ รางวัลนี้เจ้าไม่ชอบอย่างนั้นเหรอ ไม่ครับ มันก็แต่ว่า ARK เผยท่าทีที่อึกอักเป็นการบ่งบอกในขณะที่ชาเน่นหัวเราะและพยักหน้าให้ โอ้ <laughs> ข้าย่อมรู้ พวกเรานั้นได้จัดเตรียมของรางวัลที่เหมาะสมให้กับผู้มีพระคุณของสมาคมเวทมนต์เอาไว้แล้วล่ะ นักเวทหนุ่มพลันเดินเข้ามาใกล้เมื่อชาเน่นปรบมือเรียก นำสหายผู้นี้ไปยังชั้นที่15นักเวทหนุ่มเผยสีหน้าที่ตื่นตะลึง จากนั้นจึงค่อยเบนสายตาไปจ้องมอง ARK ก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงสุภาพเป็นอย่างยิ่ง เรียนเชิญทางนี้ครับ ARK ลุกขึ้นเตรียมที่จะเดินตามนักเวทตรงหน้า แต่เขากลับชิงเอ่ยคำขึ้นขณะที่มองไปยังชาเน่น อ๋อ จริงด้วย ผมมีเรื่องอยากจะขอให้ช่วยสักหน่อยนะครับ เรื่องอันใดหรือ หากว่าเป็นเจ้าข้าย่อมยินดีช่วยเหลืออยู่แล้ว พอจะช่วยจัดทำพอร์ตอัญเชิญได้หรือเปล่านะครับ อ๋อ พอร์ตอัญเชิญหรือ ชาเน่นเอียงศีรษะไปมาคล้ายกับเพิ่งจะได้ยินชื่อนี้เป็นครั้งแรก เป็นหนึ่งในงานวิจัยของมาการโรเล่มที่ 30 นะครับ มันยังมีอีกเหตุผลที่ ARK ละทิ้งทุกอย่างในขณะที่เร่งร้อนไปยังสมาคมเวทมนต์ มันนับเป็นเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าความทะเยอทะยานของกิลเฮอร์มิสหรือว่าการทำภารกิจให้สำเร็จซะอีก มันเป็นปัญหาที่ ARK ไม่เคยคิดมาก่อน เมื่อซอแทนดานปรากฏขึ้นในโลกกลาง ผ่านพ้น 24 ชั่วโมงหลังจากซอแทนดานปรากฏขึ้นในโลกกลาง ARK ถึงค่อยตระหนักได้ ในขณะที่เขาพยายามเรียกตัวเดริกและลาซาร์ที่ตายในระหว่างการต่อสู้กับชายสีแดง ตอนนี้จึงพบปัญหาเข้า ติ้ง การอัญเชิญล้มเหลว วงเล็บ ข้อจำกัดพื้นที่ ฮะ อะไรกันน่ะ หน้าต่างข้อความสีแดงปรากฏขึ้น แจ้งว่าเขาไม่สามารถอัญเชิญสมุนปีศาจออกมาได้ ตอนแรกนั้นก็คิดว่ามันยังไม่ผ่านพ้น 24 ชั่วโมง แต่พอลองอีกครั้งในอีกหลายชั่วโมงต่อมามันก็กลับกลายเป็นเช่นเดิม ต่อให้ปรากฏในโลกกลางแล้ว แต่มันก็ยังเป็นซอแทนดานอย่างนั้นสินะ ARK คิดเช่นนี้ในขณะที่พยายามลองอัญเชิญสมุนปีศาจอีกครั้งในซอเดนเบิร์ก แต่ว่าข้อความเช่นเดิมก็ยังคงปรากฏขึ้น ตอนนี้ ARK จึงได้รับรู้ถึงปัญหาแท้จริงแล้วว่าเรื่องราวเคร่งเครียดกว่าที่ได้คิด หรือว่าเหตุผลที่เราไม่สามารถเรียกตัวสมุนปีศาจตอนที่อยู่ซอแทนดานได้ ก็เป็นเพราะมันเป็นมิติเดียวกันนะ ตอนนี้ซอแทนดานเป็นส่วนหนึ่งของโลกกลาง หรือก็คือข้อจำกัดที่ครั้งหนึ่งเคยมีซอแทนดานได้มีผลกับโลกกลางด้วย อะไรกันเนี่ย แบบนี้หมายความว่าในอนาคตเราจะไม่สามารถเรียกสมุนปีศาจได้แล้วอย่างนั้นเหรอ ดวงตาของ ARK มองมนลงในขณะที่ทราบถึงความเป็นจริงเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นเวลากว่า1 ปีแล้วหรืออย่างนั้นหรือที่เขาได้ลงทุนลงแรงไปกับสมุนปีศาจ แต่แล้วตอนนี้เขาก็กำลังจะไม่ได้เดินทางร่วมกันกับพวกมัน ช่างเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจเกินยิ่งกว่าจะกล่าวไปแล้ว ไม่ ต้องไม่เป็นแบบนี้สิ นับจากนั้น ARK เริ่มที่จะมองหาวิธีในการแก้ไขหลากหลายทาง และเขาเองก็ได้พบกับข้อมูลหนึ่งในไดอารี่ของมาคาโรอย่างไม่คาดคิด ไดอารี่ของมาคาโรมีการจดบันทึกเอาไว้ถึงเทคโนโลยีหนึ่งของจดหมายเคลื่อนย้าย ที่สามารถจะส่งวัตถุมาได้หลังจากที่มาเยือนโลกใต้พิภพ พอร์ตอัญเชิญ มันคือวัตถุซึ่งคล้ายกันกับหอจดหมายเคลื่อนย้าย โดยที่เป้าหมายต้องลงทะเบียนเอาไว้ในตำแหน่งที่ชัดเจน และจะสามารถอัญเชิญได้โดยที่ไม่มีข้อจำกัดอะไร มันเป็นหนึ่งในงานวิจัยของมาคาโรในระหว่างที่คิดอ่านเพื่อนำซอเทนดานกลับคืน แต่อย่างไรแล้วพอร์ตอัญเชิญสามารถทำงานได้เพียงแค่สิ่งมีชีวิตอัญเชิญที่มีพันธสัญญา ดังนั้นอีกฝ่ายจึงปล่อยเรื่องนี้ให้ฝุ่นเกาะ เฮ้ย โชคยังดี ถึงจะตายไปแล้ว แต่คราวนี้กลับช่วยไว้ได้ไม่น้อยเลย ARK นั้นได้ตระหนักอีกครั้งว่านี่คือเกม ปัญหาเกินคาดอาจจะเกิดขึ้น แต่ว่ามันก็มักจะมีหนทางแก้ไขรองรับอยู่เสมอ ถ้าเราทำได้ แบบนั้นราซากับเดดริกก็สามารถกลับมาได้นะสินะ แต่มันยังคงมีปัญหาอยู่ พอร์ตอัญเชิญนั้นไม่เคยถูกจัดสร้างขึ้นที่ห้องทดลองของมาคาโล จะมีก็แต่ต้นแบบเพียงแค่ในกระดาษ และมันยังต้องใช้วัตถุดิบวิเศษ เวทมนต์ขั้นสูง และการแปรธาตุขั้นสูงเพื่อทำการจัดทำพอร์ตอัญเชิญขึ้นมาอีก ดังนั้นแล้ว ARK จึงคิดไหว้วานสมาคมเวทให้จัดทำขึ้นให้ ตรงนี้เองหรือ อ๋อวิธีการนี้ สมแล้วที่เป็นอัจฉริยะแห่งยุค ชาเน่นอุทานร้องออกขณะที่สำรวจข้อมูลและวัตถุดิบที่จำเป็นจะต้องใช้เพื่อทำการจัดสร้าง ต้องใช้เวลานานไหมครับ กว่าที่จะแล้วเสร็จนะ โครงสร้างไม่ได้ซับซ้อน เพราะงั้นวันเดียวก็น่าจะเรียบร้อย ข้าจะแจ้งให้ทางฝ่ายจัดสร้างเร่งมือกันทำขึ้น โดยที่มีความสำคัญที่สุด แต่วัตถุดิบจำเป็นนั้นมันค่อนข้างจะหายาก ราคามันเลยค่อนข้างจะแพงนะ จัดทำขึ้นหนึ่งชิ้นน่าจะสักประมาณ700เหรียญทองได้ ARK แทบลมหายใจขาดช่วงเพราะว่ากรามหล่นค้าง ลดราคาให้บ้างได้ไหมครับ ข้าต้องขออภัย แต่งานนี้นั้นไม่ง่าย ดังที่เจ้าเห็น วัตถุดิบหายากล้วนแล้วแต่ต้องถูกนำมาใช้ ข้าพยายามลดค่าแรงได้ แต่ค่าวัตถุดิบนั้นไม่อาจจะทำ หากว่าคิดค่าแรงตามปกติ มันสมควรจะเกินกว่า800เหรียญทองด้วยซ้ำนะ ARK รู้ดี เพราะว่าเขาเองก็เห็นพิมพ์เขียวสำหรับการจัดสร้าง เนตรแห่งสาราคุ ลมหายใจดัดแปลง ลูกแก้วมานา และมันก็ยังมีอื่นๆอีกหลายอย่าง ทั้งหมดล้วนเป็นวัตถุดิบวิเศษซึ่งจำเป็นสำหรับการจัดสร้างพอร์ตอัญเชิญ อีกทั้งยังมีราคาแพงทุกๆอย่าง นอกจากนี้แล้วตามปกติหากผู้เล่นมาขอให้พวกเขาจัดทำก็คงจะต้องจ่ายค่าแรงเกินกว่า 1,000 เหรียญทองเป็นแน่ เขาคิดว่าอาจจะได้รับส่วนลดบ้างอะไรบ้าง เพราะค่าความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมีสูง แต่ชาเน่นไม่อาจจะทำเช่นนั้นได้มากนัก เฮ้ย ให้ตายสิ เพิ่งมีรายรับมาจากภารกิจของมาคาโล ตอนนี้ต้องเสียไปอีกแล้วเหรอ?